Augusto Fernandez กับ Pedro Acosta เป็นนักบิดที่ทาง GASGAS Tech ทรี เลือกให้บิดรถ MotoGP ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก่อนหน้านี้มีเรื่องวุ่นวายมากมายครับ เพราะทาง Pedro Acosta อยากขึ้นไปบิด MotoGP ส่วน เค ที เอ็ม ก็ไม่อยากเสียนักบิดคนนี้ไป สรุปแล้วหวยก็มาออกที่ Pol Espargaro และทางทีมได้ออกมาบอกว่า Pol Espargaro ยอมหลีกทางไปเป็นนักบิดทดสอบให้กับทีม และจะเอา Pedro Acosta ขึ้นมาบิดคู่กับ Augusto Fernandez ก่อนหน้านี้ทาง เค ที เอ็ม พยายามเข้าไปคุยกับทางดอน่าเพื่ออยากจะเทคโอเวอร์สล็อตของซูซูกิที่หายไป แต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมา เพราะทางดอน่าอยากเก็บสล็อตนี้ไว้ให้กับผู้ผลิตรายใหม่มากกว่านั่นเอง ก่อนหน้านี้ทาง Pol Espargaro ได้รับบาดเจ็บหนักจากรอบ เอฟ พี ทู ของสนามแรก และได้พักฟื้นอาการบาดเจ็บเป็นเวลานาน Pol Espargaro เพิ่งกลับมาแข่งขันได้ที่สนาม บริติช จี พี เรามารอดูกันนะครับว่าปีหน้าทาง Pedro Acosta จะทำผลงานใน MotoGP ได้ดีมากน้อยแค่ไหน และบทบาทของ Pol Espargaro ในนักบิดทดสอบจะออกมารูปแบบไหน เราจะมารอดูไปพร้อมกันครับ อย่างไรก็ตามหากมีข่าวสารเพิ่มเติม ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันครับ